สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Zurich street food อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาตำอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้เขาเปิด5โมงเย็นเนาะ มาก่อนเวลาก็เลยไปนั่งข้างหลังนะคะ ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำนะคะริมัสเนาะที่ไหลมาจากทะเลสาบซูริกนะคะ นั่งรถไฟ นั่งรถ tram สาย 8 นี่นะคะ มาลงที่ฮาร์ทรุมตรงนี้ได้เลยนะคะ สุดสายเลยนะคะ ตรงฮาร์ทรุมนะคะ ทุกคน เนาะ งานอยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะทุกคน นี่นะคะ Zurich street food นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเลยนะ นี่นะคะห้องน้ำนะคะ จะแยกแบบเขาไม่ได้เป็นห้องน้ำถังสีฟ้านะคะ เป็นห้องน้ำแบบนี้เลยน่าเข้า นี่ห้องน้ำแบบนี้นะคะอุ้ยอะไรเนี่ย อะไรอะ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเลยไหม หาร่มไหนอะ โอ้ยพี่เขาเปลี่ยนมุม วันนั้นหนูนั่งกันตรงนู้น เนี่ยว่า Korean barbecue ไก่ทอดจะกินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ก๋วยเตี๋ยว นี่นะคะรถก๋วยเตี๋ยว น่ารักไหมล่ะ มันเปิด5โมงเย็นนะ มันก็เลยไม่ค่อยมีคนวันนั้นหนูมาแบบคนเยอะ โอ้ยวันนั้นหนูไม่ได้มาตรงนี้เว้ย โอ้ยเบอร์เกอร์ <laughs> ซึ่งเพนนีไม่กินนะคะ เพนนีจะกินแต่ข้างในแล้วเพนนีไม่กินข้างนอก หมูกา <laughs> We just see you. มาตอนที่พี่อ้อมแป๊บร้านเขายังไม่เปิดดีนะคะ พี่อ้อม มันมีนี่ปะ เป็นเหมือนข้าวหน้าเนื้อ <laughs> สาวริโอค่ะ แห่งเมืองซูริก <laughs> วันนี้ดีเจยังไม่มานะคะ ดีเจยังบ่มาค่ะ แต่เริ่มเปิดเพลงแล้ว อันนี้เป็นบาร์นะคะทุกคน เราเคยพามาแล้วเนาะ ฝั่งนี้จะขายเครื่องดื่มนะ อันนั้นจะเป็นพวกขนมหวานนะพี่ ไม่ค่อยมีอะไร เออ วันนั้นเราสั่งไก่เกาหลี ไม่รู้ว่าไก่เกาหลียังอยู่หรือเปล่าหรือไปแล้วก็ไม่รู้ สั่งบอกเอาซอสเผ็ด เหมือนเขาจัดใหม่เลยอ่ะ อ๋อ วันนั้นหนูมาคนคงเยอะ
นั่นเลย
ไม่รู้เดินไปดู
วีกัน
มันจัดได้น่านั่งเนาะ
อืม
นี่ไงร้านไก่เราแต่ไก่เขายังไม่ย่างอ่ะ
โดนพัดลมหน่อยนะชวนมานั่งนี่เลย
เออ หนูชอบอันนี้เป็นเหมือนแบบว่าอิตาเลียนสไตล์ มานั่งตรงนี้ไหมล่ะ แต่เราต้อง
ร้อนนะเลย
เออว่ะ วันนั้นที่มาแบบคนเยอะมาก แต่ว่าวันนี้มัน5 โมงเย็นเขาเพิ่งเปิดไง คนก็เลยน้อย ที่นี่เขาไม่รับเงินสดนะคะ จะเป็น Twint ก็ได้หรือว่าจ่ายผ่าน card นะคะ แล้วก็ไม่รับบัตรโพสต์นะคะทุกคน ใช้เป็นบัตรเครดิตได้นะคะ วันนี้เราสั่งเกาเหลานะ ก๋วยเตี๋ยวน่ากินทุกเมนูเลยนะคะทุกคน มากินเกาเหลานะคะวันนี้ โอ้โห
หืม
Yes Cheers Frank ถือว่าแพงอยู่นะเนี่ย
อ่า
ถือว่าแพงอยู่นะคะ ไม้ละตั้งอันเนี้ 13อันเนี้10ไก่เนี่ยนะคะ
สาม
แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแกะนะคะ ถือว่าแพงอยู่นะ
อืม
เกาเหลานี้15นะคะ เป็นเกาเหลาเนื้อ
10,000 13,000.
Bucket, so I cannot
I will do this sweet chili. Soy garlic.
Was hätten Sie gern? Soy garlic?
Oh, der warte, warte. Was soy garlic und Chili, spicy chili. Können wir probieren?
Spicy chili. Spicy chili.
Nice. Sauce.
So sweet.
Ja.
<laughs> Not so spicy.
Soy garlic. Was ist soy garlic?
Soy garlic. Kurz
โอ้แต่
Ah, yeah.
Extra.
มันมีเผ็ดปลาแรมปลาแรมอยู่นะ แต่ว่ามันหวาน มันหวานนำ
Garlic, half the soy garlic, half the
Das geht nicht, ich habe nur eine Bucket.
ไง but you can put the sauce over.
<laughs>
โอเค nehmen wir es เอาไหม
Soy garlic อร่อยไหมอะ
ไม่รู้อ่ะ
Okay.
จ่ายก่อนก็ได้
Salad. Ja, that's it. Help me get.
อ่ะ thank you.
Gute.
Hey. <laughs> สาวลีโอถือไก่ <laughs> เอาไม่ใช่ ถือติ่มซำ หรือใครจะนั่งรถ tram สาย4นะคะ มาลงตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะคะงานอยู่ฝั่งนี้เองนะคะ แค่นั่งรถ tram มาลงตรงนี้เอง เดี๋ยวเราไปให้ดูสถานีก่อน นั่งมาจากสถานีอัลสเตเตนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะชื่อสถานี นั่งรถ tram สาย4จากอัลสเตเตนนะคะ หรือฝั่ง Zurich Hauptbahnhof นะคะ มาลงที่สถานีนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็งานก็จะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ มีจนถึงวันที่ 26 นะคะ ตามมาเนาะ รถมาแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปลงที่อัลสเตเตนกัน ค่ะสุดสายเลย นั่งข้างหลังเลย นี่นะคะถึงแล้วนะคะ จะลงอีกฝั่งหนึ่งของ สถานี อัลสเตเตนนะคะ